สวัสดีนะคะ เด็กๆอนุบาล3/3ที่น่ารักทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะต้องเรียนรู้ในหน่วยครอบครัวของฉันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเด็กๆจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับครอบครัวของฉันบ้างค่ะ ไปชมกันเลย
หน่วยครอบครัวของฉัน สวัสดีจ้ะ นี่ฉันเอง ฉันเกิดมาจาก ความรักของคุณพ่อและความรักของคุณแม่ แต่ว่าฉันเนี่ยไม่ได้เป็นลูกคนเดียวนะ ฉันยังมี พี่ชายที่เราเรียกเขาว่าพี่ ก็เพราะว่าเขาเกิดก่อนฉัน แล้วฉันก็ยังมี น้องสาว ที่เราเรียกเขาว่าน้องสาว ก็เพราะว่าเขาเกิดที่หลังฉันยังไงล่ะ ครอบครัวของฉันไม่ได้มี5คนนะ แต่เรายังมี คุณปู่กับคุณย่า คุณปู่ก็คือพ่อของพ่อ คุณย่าก็คือแม่ของพ่อ ส่วนฝั่งของแม่ก็คือ คุณตาและคุณยาย คุณตาคือพ่อของแม่ และคุณยายคือแม่ของแม่ฉันเอง แล้วครอบครัวเดี่ยวล่ะ คืออะไร เด็กๆทราบไหมคะว่า ครอบครัวเดี่ยวหมายความว่าอย่างไรคะ ครอบครัวเดี่ยวก็หมายความว่า ครอบครัวที่เป็นครอบครัวเล็กๆ มีแค่คุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็ลูก มีพ่อนะคะ นี่แม่นะคะ นี่ลูกชาย แล้วนี่ก็คือลูกสาวนะคะ เราจึงเรียกว่าครอบครัวเดี่ยวค่ะ ก็คือมีแค่พ่อ แม่ ลูก ต่อไปนะคะ ครอบครัวขยาย เด็กๆรู้ไหมคะว่า ครอบครัวขยายหมายความว่าอย่างไร ครอบครัวขยายก็หมายความว่า ครอบครัวนะคะ ที่มีมากกว่าพ่อ แม่แล้วก็ลูก อาจจะมีคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย ลุงป้าน้าอา ที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกัน เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าครอบครัวขยายเนี่ยจะมีจำนวนคนในบ้านมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นเกมกันดีกว่า ว่าภาพใดคือครอบครัวเดียว ภาพที่ 1 หรือภาพที่ 2 เด็กๆลองช่วยครูเบเบ้ทายนะคะ ว่าภาพที่ 1 หรือว่าภาพที่ 2 ที่เป็นภาพของครอบครัวเดี่ยวค่ะ แทนแทนแทน ภาพที่ 2 นั่นเองค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนหน่วยครอบครัวของฉันนะคะ ก็จะเห็นว่าในครอบครัวของเราเนี่ยประกอบด้วยบุคคลมากมายเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ครูเบเบ้ก็อยากจะรู้บ้างละค่ะว่า ในครอบครัวของเด็กๆ มีสมาชิกคนใดบ้างที่อยู่ในบ้านเดียวกันนะคะ ก็อยากจะให้เด็กๆนะคะ ส่งภาพครอบครัวน่ารักน่ารักนะคะ หรือว่าส่งเป็นคลิปวิดีโอแนะนำว่านี่คือพ่อหนูค่ะ นี่คือคุณแม่ของหนู นี่คือคุณยาย หรือนี่คือคุณตานะคะ แล้วส่งมาให้ครูเบเบ้ชมด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย